ครับก็สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีท่านผู้ชมนานานักตกปลาทุกท่านครับ อีกหนึ่งคลิปครับผมกับช่องตกปลาหากินนะครับ วันนี้ ก็ ยังอยู่กับหมายคลองครับ ยังเป็นหมายคลองเหมือนเดิมนะครับ สำหรับวันนี้ ก็เป็นหมาย คลองที่เคยมาแล้วครับ แต่ลองเข้ามาลึกกว่าเดิม จากเมื่อก่อนนะครับ ก็ เป็นหมายคลองนะครับ จะเน้นหมายคลองนะสำหรับผมนะครับ เพราะว่าแถวบ้านนี่ก็ไม่หมายคลองก็หมายอ่างเก็บน้ำครับมี2อย่าง ก็โอเคครับ เดี๋ยวมาติดตามชมผลงานนะครับ ว่าจะมีผลงานหรือเปล่า ก็ฝากนะท่านผู้ชมนะครับ นักตกปลาที่ชมคลิปนี้นะครับก็ ฝากกดแชร์กดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ไม่รีรอครับ เดี๋ยวเราไปชมผลงานเลยว่า วันนี้ผมจะมีผลงานมากหรือน้อยขนาดไหนนะครับ ไปชมกันเลยครับไป โอ้ท่านผู้ชมครับ กิ้งก่าคู่นี้ครับ ตัวโคตรใหญ่เลย โอ้ครับ โอ้โห ตัวใหญ่มาก นั่นอุ้ยมันจะทำอะไรกัน ท่านผู้ชม มันกำลังจะ อะไรกันหรือเปล่า ผมขัดจังหวะมันหรือเปล่าเนี่ย <laughs> โอเค นี่ครับ ฝายน้ำล้น อุ้ย ไม่โดนหรือเปล่า โอ้ย ไม้แรกกัดเลยท่านผู้ชม อุ้ยไม่โดน ไม่โดนครับดูไหม ซ้ำหรือเปล่า โอ้โห โอ้โห โอ้ยตัวนิดเดียวครับ ลอยมาเลยท่านผู้ชม โอ้โห นี่ครับ มันตัวเล็กเกินนะ ผมก็วัดแสลงเลย ขอปล่อยดีกว่านะครับ ตัวมันเล็กเกินครับ ออกมาจากตรงนู้นครับ กัด วัดกระเด็นลอยมานี่ เอาปล่อยดีกว่าครับ น่าจะยังไหวอยู่นะ บาดเจ็บไม่มาก ปล่อยนะครับท่านผู้ชม ตัวเล็กเกินครับ ไปแล้ว ลองเป็นเจ้ามิกตัวอินดูครับ เสียงดังๆครับเรียกปลา หมายนี้อาจจะต้องตีย้ำๆนะครับท่านผู้ชมเพราะว่า มันเป็นหมายที่ คนมาตกเยอะครับ เคยบอกมัน อยู่ข้างทางเลยครับ หมายนี้ นี่ครับ โอ้ ตัวไม่ใหญ่ โอ้ยคันปลายไกด์ คันปลายไกด์ อุ้ย โอ้ไซส์ โอ้เชี่ยสายโอ้โห อีกหนึ่งแต้มครับท่านผู้ชม นี่ครับตัวไม่ใหญ่ครับ ตีเลาะตะลิ่งได้ผลครับนี่สองไม้ครับ เป็นผลเลยนี่ครับ เลาะตะลิ่งไปตรงนี้ครับ กัดเลย กัดที่แรกไม่โดนกัดอีกทีแล้ววิ่งออกด้านข้างนะครับ โอเคแต้มที่สองดูต่อครับ ตัวเล็กครับ <laughs> กัด เหยื่อตกกันเลยท่านผู้ชม กัดไม่โดน โอ้โห ใบไผ่ครับ ใบไผ่อีกแล้ว ทีเดียวไม่ซ้ำด้วย อยู่ หนึ่งแต้มครับ ท่านผู้ชม เข้าตาเลยครับตัวนี้ เป็ด กัดครับท่านผู้ชม กัดไม่โดนอีกแล้ว เป็นอะไรครับเนี่ย อยู่ อยู่ หนึ่งแต้มครับท่านผู้ชม โอ้ย ก็กัดตรงนี้ครับ ตีไปสี่ห้าไม้กัดเลย หนึ่งแต้มครับ กัดยากจริงครับวันนี้ปลา ไม่รู้เป็นอะไร สวิงไปโอครับ ต่อ